Happy birthday
Happy birthday
to you
เซ็นเลยค่ะตรงไหนเนี่ยตรงไหน
เจริญรุ่งเรือง
สั่นแล้วเสียงนะ
แล้ว
สั่นแล้ว คุณน่ะ
ย่าย่าเซ็นตรงไหนเซ็นให้ย่าหน่อย
โมเซ็นหน่อยเสือย่า
ก่อนเอาก่อนก่อนเห็นไหมย่าเออเออเออมันแบบโต๊ะหลังพ่อ
หลัง
คือปอเมื่อลูกคนร่วมมาตบหลังพ่อไปก่อนตบหลังพ่อ
เอาเงินไปก่อนไป
เออ
เศร้าแม่ไทยมาสั่น
จ้าก่อน
จ้าก่อน
ย่างเขาไปก้มกราบขายายอยู่ในหุ่นมือเรานี่เนี่ยถ่ายรูปบ่ทันนี่ซื้อ
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
เมื่อนั้นออกมาเล่นกับปาปอสันเส้นนี้บอกเขาอีบอกยา
เพียเขาก็ถอดได้เสือตัวนี้เหมือนเนี่ย
ห้ามซัก
แม่เรามาแต่งตัวอยู่นี่รถแล้วนี่แม่ปอ
พี่ว่าบอกเลยเลยบอลบอลเห็นไปไปใส่
ไงโทรศัพท์ไง
เพราะว่าได้แต่งตัวที่สิเห็นงาน
เออนั่นเองนะไม่แต่งตัวบอลบอลที่
เราไม่รีบหรอก MC ส่วนมากก็จะน่าจะเป็นแบบ
ป้าป้าไม่ห้ามผิด
มา feel ครอบครัวไม่เขียวไม่กอด
ซับ
สามพัน
พี่
ครับพี่ปอ
มันนานหลับแก
ตื่นเต้นเนี่ย
ว้าว
น้องเนสตื่นเต้นหน่อย
จ้าเร็ว
จ้าจะเห็นแบบมาก
ว้าว
นี่แม่พี่ปอ
เอาแม่พี่ปอแม่สวัสดีครับ คุณแม่มาด้วย
เชิญค่ะแม่
อันนี้ของบ้านแฟน
โอ้ยยิกเดียอันนี้แม่อันนี้มันเหมือนเป็นช่องเป่าๆนี่คือเงินมันลนหรือว่าหนูแข่งแบกมากมันคือเสียหลายช่อง
ว้าวหน่อยลูกว้าวหน่อย ว้าว แม่นั่งเลยครับผม
นั่งเลยค่ะ
แม่คนสารคามนี่เห็นบอครับ
ร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด
แต่ว่าไปอยู่บอล
อ๋ออยู่บลบือครับสารคามแค่ปากซอย พี่ปอปาก็พี่ปอปาก็เพิ่งวันเกิด
Happy birthday to you อ่ะจุ๊บแม่จุ๊บแม่
อ่ะจุ๊บ
จุ๊บแม่ด้วยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่
คุณแม่เลย
จุ๊บแม่กันนี่นี่นี่ยายพาจุ๊บจุ๊บตรงไหนวะล้างหน้ายังเนาะล้างอ่ะอ๋อยังนี่ไงนี่
เอาจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเฮ้ยอังจุ๊บก่อน
เอากอดคอกอดคอแน่นๆลุงพากอดคอยังไงกอดคอแม่แน่นๆกอดแน่นๆแน่นๆเลยแน่นกว่านี้แน่นกว่านี้อีกแน่นกว่านี้อีก
กอดกอดแม่จ๋าวันนี้มัน
กอดแน่นๆเอากอด bye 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 bye
เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแต่งตัวครับในห้องจัดสถาน กำลังจัดโต๊ะเถียงกันกับโต๊ะเมื่อกี้
โต๊ะจีน
อืม
เมื่อยเกิน
พี่บอยอยู่ไหนยังไม่ตื่นดิ
พี่ปุ๋ยพี่พลอยนอนรอบสอง คนนี้
พี่พลอยนอนรอบ
พี่
ก็นอนรอบสองเสร็จแล้ว
รอบสองแล้วคนนี้คนนี้ตื่นรอบสองแล้ว
ค่ะ
ฟังฟัง
วันนี้เขาเป็นอะไร
ข่อยผ้าไปนางเหรียญยุเปน
เออ
เปได้หน่อยไต่เวที
เออ
ก็นั่งเล่นเด้นั่งเล่นนอนเล่น
ใครยังเข้ากลุ่ม ไม่ได้นะฮะ
ข่อยเลยว่าพาลูกอยู่นี่ลูกไปของน้ำฉันยางไปเหี่ยวกลับมารับปูนปูนปูน
หลายคนแบบส่งเข้ากลุ่มบอกพี่เข้ากลุ่มยังไงยังไงเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเลยครับ
บ่พอสามนาที
โดยเฉพาะตอนนี้สามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย อ๋อ พี่วินเอาเอาตังค์ไอ้แบงค์ย่อยมันมานับเลยครับเดี๋ยว.